สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่สมาชิกนะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ สวัสดียามเช้านะสมาชิก นะครับ สัญญาณโอเคไหมนะครับ อ่ะนะครับ สัญญาณโอเคหรือเปล่านะครับผม นะครับ สัญญาณโอเคไหมนะ พิมพ์บอกด้วยนะนะครับ สัญญาณเสียงโอเคไหม โอ้ ลมแรงนะครับ ทักทายตอนเช้าๆ นะครับ พี่สมาชิกสวัสดีด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ลมแรงมากเลย ตอนนี้ผมอยู่เขาค้อเนาะนะครับ นะ ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะนะครับ โอเคครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะลงฮานอยให้นะพี่สมาชิก สำหรับในทางฮานอยรอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะนะครับ สวัสดีพี่สมาชิกก่อนนะ สวัสดีนะครับ โอเค ได้ยินและเห็นพี่สมาชิกคอมเมนต์แล้วเมื่อกี้นะครับ สวัสดีกับเช้าวันอังคารที่ 28 นะพี่สมาชิก สำหรับวันนี้เนาะนะครับ นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ นะครับ ตอนนี้เขาค้อประมาณ 13 องศานะครับ อากาศเย็นแล้วก็ลมแรงนะครับ นะครับ วันนี้ไม่มีหมอกนะครับ ตอนเช้าไม่มีหมอกนะ นะครับ นะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าเนาะนะครับ แต่อันนู้นก็เป็นหน้าไปรษณีย์นะ อันนู้นก็เป็นหน้าไปรษณีย์นะ ที่เขาค้อที่เขามากางเต็นท์กันเนาะ นะครับ ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าทักทาย เมื่อคืนนะสมาชิก สำหรับเมื่อคืนนะครับ โอ้โห นะครับ ลาวพัฒนานะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ไปออกสายด่วนตัวเก่าของผมเฉยเลยนะครับ ให้สายด่วนในรอบก่อนเนี่ยนะครับ นะครับ มาออกในรอบเมื่อคืนนะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับ โอเค ครับ ชัดแล้วนะครับ อ่ะ พยายามตั้งกล้องให้ชัด อยากให้ชมบรรยากาศเนาะนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ นะครับ อันนี้คือหน้า เขาเรียกอะไร เขาค้อเนาะนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวเขาค้อนะ ตรงนั้น <coughs> นะครับ พี่สมาชิกบางคนอาจจะเคยมานะครับ หลบไปตรงนั้นเนาะนะครับ สดชื่นตอนเช้าๆ เนี่ยสมาชิกนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ก็มาในรอบ VIP เนาะ 17 สมาชิก สำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับ แต่ว่าสายด่วนเนี่ยนะครับ จะไม่เข้าเนาะ สายด่วนนะครับ ไปออกของรอบก่อนนะสมาชิก น่าเสียดายมากเลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับ แต่ก็ตามกันต่อในรอบวันพุธเนาะนะครับ นะครับ ตามฮานอยวันนี้ครับฮานอยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีผมจะไลฟ์แต่ตอนเช้าละนะผมว่าจะลองมา test ดูก่อนว่ามีสัญญาณหรือเปล่านะครับผมจะได้ทำคลิปฮานอยลงให้เลยในบัญชีฮานอยนะครับ นะครับผมจะพักอยู่ข้างล่างนะครับที่เป็นหัวนะครับแต่มันไม่มีสัญญาณเน็ตไวไฟไปไม่ถึงมันต้องมาอยู่ข้างบนนะครับมันต้องมาอยู่ใกล้ๆที่พักเขาเนี่ยมันจะมีสัญญาณเน็ตนะครับ ข้างล่างมันไม่มีสัญญาณเน็ตนะต้องใช้เน็ตมือถือเมื่อกี้นี่ผมก็ไป test ดูแล้วมัน นะมันไม่มีนะครับก็เลยลองขึ้นมาด้านบนดูมา test ด้านบนดูนะครับ <coughs> นะครับไปชมบรรยากาศนะครับตอนเช้าๆเนาะนะครับพี่สมาชิกบางคนอาจจะไม่ นะครับอาจจะไม่เคยมาแล้วกันหรือเปล่าเนี่ยเขาค้อตรงนี้ <laughs> นะครับผมก็เป็นครั้งแรกนะที่มาตรงนี้นะครับเขาค้อเนาะนะครับ นะครับ บรรยากาศ ไม่เหมือนกันเนาะกับภูทับเบิกนะครับผม นะ ปกติตรงนี้จะเป็น หมอกนะถ้าลมไม่แรงเนี่ยนะมันจะมีหมอกแถวนี้แหละมันจะมี คนแถวนี้เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่แถวนี้เขาบอกว่ามันจะมีหมอกเนาะทะเลหมอกนั่นแหละนะครับ ถ้าลมไม่แรงนะวันนี้ลมมันแรง นะครับลมเย็นช่วงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นำความสดชื่นมา ฝากพี่ๆสมาชิกตอนเช้าๆนะครับผมนะครับบางคนอาจจะไปทำงานแล้วเนาะนะครับ ผมก็หยุดหลายวันอยู่นะครับผมก็หยุดหลายวันอยู่ นะพอดีน้องเขาชวนมาเที่ยวก็เลยมากับน้องเขานะครับ ไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยดอกอะไร <laughs> มีใครรู้จักดอกเหลืองๆได้ไหมนะครับ ดอกเหลืองๆเนี่ย นะครับ นะครับเขางงกันดอกเหลืองๆคือดอกอะไรนะครับ นะดูบรรยากาศนะ ด้านบนนิดหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปลงในทางฮานอยให้เนาะนะครับสำหรับในทางฮานอยก็ยังพอได้ลุ้นกันอยู่นะครับเมื่อวานว่าจะไม่ลงนึกว่า ฮานอยเมื่อวานนึกว่าจะไม่รอดนะมารอบสุดท้ายเลยนะครับจับ1กับ2นะครับวันนี้มา17นะครับสลับฮานอยเมื่อวาน นะครับมีใครไปนอยเช้ามั้งไหมเนี่ย นะครับมีที่มาเช็คคนไหนที่ไปนอยเช้าไหมนะครับบอกหน่อยนะเพราะบางคนเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่า นะครับ ไปช่วงไหนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมจะได้รีบลงให้สลับฮานอยเนาะนะครับบางคนนี่ไปนอยเช้าก็มีนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะ นะครับนักท่องเที่ยวไม่มีในช่วงนี้ ให้ชมบรรยากาศเขาค้อเนาะนะครับเดินนิดนึงเนาะ นะครับเดี๋ยวไปลงฮานอยให้นะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็มาแล้วจะพา ที่มาชี้ชมแถวเขาค้อดู บรรยากาศเป็นอย่างไรนะเมื่อกี้เขาจุดประทัดกันอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปทำฮานอยให้ละนะครับ หนาว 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 ตรงนี้เขาให้เดินนะเนี่ย นะ เดินชมนี่ จะร่วงไหมเนี่ย จะร่วงไหมเนี่ย นะครับ นะครับ สวัสดีที่มาชิกที่มาใหม่ด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้คือมาทักทายตอนเช้าๆ นะครับ นะครับ เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานก็ไลฟ์ทักทายอยู่นะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ สมาชิกลาวพัฒนาเมื่อคืนมาตัวเด่นอยู่เนาะนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะ มาในตัวเด่นอยู่นะสมาชิกนะครับ นะครับ ฟาด 3 นะครับ แต่ เอ้ย ฟาด 3 แต่ 4 มา ลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะ นะครับ วันนี้ไม่มีหมอกนะครับ วันนี้ไม่มีหมอกเนาะนะครับ อันนี้เขาค้อนะ ที่ผมอยู่ตรงเขาค้อนะครับ วันนี้ไม่มีหมอกนะครับ พอดีน้องๆ เขานะครับ น้องๆ เขาเป็นเจ้าภาพนะครับ <laughs> น้องๆ เขาเป็นเจ้าภาพนะครับ นะครับ ก็เลยนะ พาเข้ามานะครับ แต่ว่าฮานอย แนวทางก็ยังเหมือนเดิมนะ แนวทางผมก็ยังเหมือนเดิมนะ สมาชิกก็จะลงแนวทางให้นะครับ วันนี้ก็ว่าจะเดินทางกลับแล้วล่ะนะ ดูดิว่าจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับ ให้ดูความสดชื่นตอนเช้าๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณ 13 12 13 องศานะ แดดเริ่มออกนะครับ ลมแรงนะครับ ช่วงนี้ลมแรงนะครับ ลมแรงมันเลยไม่มีหมอกนะครับ นะครับ ว่าจะเดินทางกลับแล้ว เมื่อวานก็พอดีน้องๆ เขาบอกว่า พาไปเขาค้อก่อนนะ แล้วค่อยไปกันนะครับ เลย เอา ไปก็ไป ไหนๆ ก็มาแล้ว ผมก็เลยลางานต่อเลยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เนาะ นะครับ บรรยากาศมันไม่เหมือนภูทับเบิกเนาะ นะครับ นะ ภูทับเบิกก็จะสวยกว่านี้ วิวสวยกว่านี้ วิวสูงกว่านี้นะครับ นะครับ มีใครรอฮานอยรอบเช้าไหมครับ พี่สมาชิก มีใครรอฮานอยรอบเช้าไหม นะครับอ่ะงั้นสรุปก็แค่นี้ก่อนในมาเช็คกันเนาะไลฟ์สั้นๆทักทายตอนเช้าๆนะครับยังไงขอให้สดชื่นกันสำหรับ วันนี้นะครับผมนะครับขออนุญาตลงไลฟ์เลยในมาเช็คนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวไปทำฮานอยให้ก่อนนะครับ น่าอยู่แล้วครับอ๋อ นี่รอฮานอยใช่ไหมรอบเช้าใช่ไหมหรือว่า นะครับ บอกก่อนว่ารอบไหน นะครับเพราะว่าผมให้เป็นมัดรวมเนี่ยพี่สมาชิกบางคนเขาจะไปรอบเช้าบางคนก็ชอบรอบดึก นะครับใช่ไหม นะมีใครไปรอบเช้ามั้งนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปทำให้ หรือว่ารอรอบเย็นกันหมดเลย รอค่ำค่ะอ๋อนะครับรอบค่ำรอบเย็นครับอ๋องั้นก็สบายทีรอบเช้าก็ สบายชิวๆเนาะนะครับรออยู่แล้วครับ ทางวัดไปงั้นก็ ทักทายกันเช้าๆ <laughs> นะครับไม่รีบเลยนะครับแต่ก็ลงให้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ผมก็กลัวไงกลัวแบบว่าพี่สมาชิกจะรอนะรอบเช้าอะไรประมาณนี้บางคนไปชอบรอบเช้าไงนะครับสลับฮานอยเนาะนะครับ ถ้ารอบเย็นกันหมดก็นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะชวนน้องๆกลับแล้วนะครับคิดถึงบ้านละ <laughs> คิดถึงตะไคร่ละ นะครับนะครับเมื่อคืนก็ไลฟ์เมื่อคืนก็นะครับมันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่เหมือนไลฟ์ที่บ้านนะครับแต่ว่าแนวทางก็ตามนั่นแหละตามสูตรตามแนวทางเป็นถ้าเป็นแนวทางเราก็คำนวณตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าการไลฟ์เนี่ยบางทีมันนอกสถานที่มันบางทีมันไม่คือผมว่านะครับ นะครับวันนี้ก็พยายามกลับให้ทันแหละนะครับ เพราะพรุ่งนี้ไลฟ์พรุ่งนี้เนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ อันนี้มีคนเข้ามากางเต็นท์ตรงนี้นะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ นะครับสำหรับเขาค้อเนาะนะครับสั้นๆนะครับทักทายที่มาเช็คสั้นๆยังไงขอสดชื่นกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับผมจะขออนุญาตลงไลฟ์เลยเลยกันในมาเช็คนะครับสดชื่นกันนะขอให้โชคดีกับแนวทางผมทุกๆแนวทางเลยเลยกันทั้งในห้องเรียน และก็ที่ติดตามนะครับ <laughs> มีขายหม้อขายกระมังด้วยอ่ะสดชื่นกันนะครับมีใครอยากชมดอกเหลืองๆไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาชม มันจะมีดอกเหลืองๆดอกอะไรไม่รู้ตรงนั้น มีใครอยากชมไหมอยากดูไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดู เนี่ยมันจะมีดอกเหลืองๆต้นเหลืองๆไม่รู้ดอกอะไรนะเต็มต้นเลยนะ ไปดูนิดนึงไปดูนิดนึง เพื่อสัญญาณ Wi-Fi มันถึงนะถ้าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงก็คือว่าขาด ก็จบไลฟ์เลยนะ <coughs> ถ้าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงก็คือว่าจบไลฟ์เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเหลืองๆต้นอะไร เนี่ยนะครับ อันนี้ต้นอะไรดอกอะไรเนี่ยเหลืองๆไม่มีใครรู้มั้งเนี่ย โอ้เหี่ยวแหละ ดอกเขาเรียกดอกทองหรือเปล่า <laughs> ดอกเหลืองๆเขาเรียกดอกอะไร สดชื่นนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ มันก็สดชื่นไปอีกแบบเนาะตอนเช้าเห็นดอกไม้นะครับ เป็นรุ่นแนวทางกัน ดอกเต็มเลยนะ ขออนุญาตลงไลน์เลยนะครับสวัสดี เนี่ย ผมพักจะอยู่ด้านล่างแต่มันไม่มีเน็ตนะก็เน็ตก็จะหลุดแล้ว ผมจะพักอยู่ด้านล่าง นะ มันก็สวยไปแบบหนึ่งนะ โอเคขอสวัสดีที่มาชื่อเด้อนะครับลงไว้แล้วนะครับ ไปเจอกันในคลิปนะครับสวัสดีครับ